สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการเดินทางนั่นก็คือ กาแฟ ตอนนี้เราอยู่ที่อาราบิก้านะเขาค้อ พี่นางไม่ดื่มกาแฟมาทำไมคะ ไปไหนไม่ได้ ไปไหนไม่ได้
ไปไหนไม่ได้ค่ะ ไม่ถึง
อ่ากินอาหารกลางวันกันค่ะนี่ไงแม่กาแฟ ไม่ใช่บ้านเราบ้านเขา ตอนนี้เราจะพาทุกคนมากินกาแฟสดเลยค่ะ ใครเคยกินกาแฟสด รับรองว่าที่นี่ไม่เหมือนใคร โอ๊ยอากาศดีจัง เราจะพาครูขวัญสาธิตวิธีการกินกาแฟสดเลยค่ะ
ตอนนี้เต็มปากแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
ว้าว นี่ค่ะ แดงๆ สดๆ อาราบิก้าแท้
คั่วไหมคะ
แต่เขาบอกว่า เชอรี่ เชอรี่
ต้องคั่วไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ ลองเลยนะคะ
เดี๋ยวค่ะ ไม่คั่วเหรอคะ
ไม่คั่วค่ะ ไม่ต้องคั่วค่ะเราสด
เราจะกินกาแฟสด
เราสด
เราจะกินกาแฟสดสดสดจากต้นอะ
เราเน้นสด
ห้าสี่สามสอง
เข้าไปแล้วค่ะ อืม หวานหอม โอเคที่สุด รับรอง สดแน่ค่ะ
กาแฟสดอะเมล็ดกาแฟสดสดเขาเรียกว่าถ้าเป็นสีแดงเขาจะเรียกว่าเชอรี่
สดสดแบบนี้ค่ะ
ไปทางไหนกันอยู่อะ บรรยากาศดีมาก
เขาบอกอันตรายเราเลยกลัวเลย
เขาไปทางไหนกันแล้วอ๋อนั่นไง โก
คลิปนี้ได้หลายโอกาสนะ
เนี่ยเป็นมือที่สามของเขาก็อย่างเงี้ย
ไม่กล้ามองลงไปข้างล่างอ่ะ
เนี่ยเราอะ
ไม่กล้ามองไปข้างล่าง
คู่ก็ไม่มี
แม่บอก
อะไรมาคนเดียวครับ
แม่มองลงไปข้างล่าง
ปีหน้ามาสอง
แม่มาแล้ว โพสต์เก้าสี่อะ
สวยไหมคะพี่นาง
สวยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ
หมายถึงหนูนะ
สุดยอดอยู่แล้วหนูอ่ะ ชื่นใจที่สุดที่ได้เห็น พี่นางมีความสุข
อุ้ยสวยว่ะ
สวยเนี่ยต้นนี้นี่ก็สวยนะ
ส่วนเจ๊ขอ
อ้าว <laughs> เราก็งงมาขอทำไม
เจ๊ขอทำไม เจ๊ขอทำไม
เจ๊ขอควายควายเจ๊ขอควายตัวหนึ่งส่วนเจ๊ขอควาย
ขอควาย มันก็จะมีคนเหงาๆหน่อย
มาคนเดียวครับ ปีหน้าปีหน้ามาสองคน
ปีนี้
ปีนี้มาคนเดียวครับ
เหงาไหม
ไม่เหงาครับ สนุกครับ
อิจฉาไหม
ไม่อิจฉาครับ
จับตาสิ จับตาสิจับตา
ปีหน้ามาสองคน
จับตาสิร้อนไหม
อุ่นๆนะอุ่นๆ